เฮ้ยประตูเปิดเอ้าโอ้โหคน เฮ้ยอะไร ใช่เหรอ เฮียพี่นึกว่าคนอุ้ยเฮียโดน
ไปดูซิว่าบังลับมันอยู่ไหนมันอยู่ที่เดิมไหมวะ
เคนขับเท เชี่ย เฮ้ยโดนอีกแล้ว
ไปดูซิว่าขายของในนั้นแล้วมันเป็นของดีไหม
ไอเพ้นสีเครื่องบินอ่ะพี่เคนเหรอ
ใครจะไปรู้เรามี RPG Barrett ขึ้นมา
เฮ้ยเคนโดนยิงเฮีย
พี่
แย่งกันในควักเลยมั้ง
เคน สอนพี่
เฮ้ย
คีย์การ์ดอ่ะ
นั้นหน่อยดิ
ยิงกูจากไหนวะไอ้สัตว์
สอนพี่ต้น แอดผมมาหน่อยดิผมจะได้ส่ง DLC ให้แก
ไปสอง
มีใครเก็บกระติกน้ำมาได้บ้างเปล่าวะเนี่ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ทำกระติกน้ำหายไปไหนวะ
โดนแล้ว สัตว์แม่งเอ้ยประชิดตัวเลยฮา เย็ดเค แล้วแต่ละตัวมีปืนทั้งนั้นด้วย ไอ้เชี่ย
ปีใหม่นี้ซื้อ iPhone 16ดีกว่า